สวัสดีครับวันนี้ โฮโรอินเทรนด์นะครับผม นะมาเจอกัน ใน <coughs> สิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นเทรนด์ในสังคมนะฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุลานะคะ
วันนี้จัดลุ่งด้วยนะฮะวันนี้มาคุยกันนะฮะมาคุยกันคือตอนนี้ใครๆก็กำลังสนอกสนใจแล้วก็ พูดกันถึงทั้งบ้านทั้งเมืองนะครับในเรื่องของ เรียกว่าอะไรอะ ฆ่าหันศพนะฆ่าหันศพ นะคือเรื่องฆ่าหันศพตอนนี้ เราก็คงจะไม่คุยกันอะไรในเชิงคดีความมากมายเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ให้กับทางตำรวจเขา
ใช่ค่ะใช่ค่ะเราก็จะพูดถึงแค่ประเด็นของเปรี้ยวที่เขาเป็นสาวสวยที่ตอนนี้กำลังดังมากอะ ว่าจริงๆแล้วมัน ตัวตนของเขาจริงๆมันเป็นยังไง
เอาดวงมาชำแหละนะฮะก็จะได้สมกับการที่เรียกว่าเป็นโฮโรอินเทรนด์เพราะว่าเราจะได้เอาดวงมาชำแหละกันนะทีนี้เนี่ย ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยนะครับอาจจะมีคนที่ยังไม่รู้นะครับผม
อืมค่ะ
ในเรื่องของ ประวัติอันโชคโชนของ
อืม
น้องเปรี้ยวแกขออนุญาตเรียกให้มันดูแล้วแบบ
ดูน่ารักนิดนึง
อะไรอะดูนักนิดนึงนะฮะ คือประวัติ ที่ <coughs> คุราเนี่ยไปเช็คมาเนี่ยเป็นไงฮะเขาบอกว่าเป็นไงบ้าง
เขาว่าเป็น
อ่านเลยอ่านเลย
คือ <laughs> เขาก็เป็นคนที่แก่นเซียวมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะ
เอาเหรอ
ใช่ก็คือ ตอนอยู่มต้นเนี่ยเขาย้ายโรงเรียน ย้ายโรงเรียนสองครั้งสมัยเรียนเขาก็เป็นหัวโจกเลยเรียกว่าเป็นแกนทีเดียวในการแบบ พาเพื่อนไปตบตีกันนะคะ
โอ้โหอันนี้เป็นแกนนำ
ค่ะ
ใช่ไหม
ส่วนในเรื่องของการเรียนนั้น ด้วยความที่เขา มีพฤติกรรมแบบนี้นะคะก็ทำให้เขาแบบไม่จบมปลาย
ไม่จบม.ปลาย
ใช่ แล้วก็ไปทำงานในเป็นเกี่ยวกับร้านคาราโอเกะ
อ๋อร้านคาราโอเกะใช่ไหม
ใช่ใช่
เยอะนะ
ยังไม่หมดแค่นั้น อายุ12นี่มันประมาณมัธยมอะไรนะคะประมาณมต้นอะ
ไม่รู้ม.ต้นมั้งม.
มต้นก็มีลูกค่ะ
ต้น มีลูก
มีลูกคนแรก
คนแรกเนี่ยมีลูกคนแรกตั้งแต่อายุ12นะก็เป็นเรื่องที่ หลายๆคนก็อาจจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยฉัน40กว่าแล้วฉันยังไม่มีเลย ไอ้นี่ก็เท่าไหร่แล้วเนี่ย36 35แล้วยัง
35 สาม
ไอ้นี่12มีแล้วนะฮะอ้าวแล้วไงต่อ
หลังจากนั้น เขาก็เดินทางไปทำงานในต่างประเทศบ่อยค่ะ ซึ่งเป็นงานสีเทางานคาสิโน
อันนี้ประวัตินี้เอามาจากไหนเนี่ยเอามาค้นมาได้
คาราโอเกะคาสิโน อันนี้ลูกศิษย์อาจารย์ลุงอีกท่านหนึ่งหามาให้ค่ะคือเป็น support ที่ดีของพวกเรานั่นเอง
เขาว่าไงว่าไงต่อ
<laughs> ก็ แล้วก็มีลูกคนที่สองค่ะลูกคนที่สองปัจจุบันนี้อายุ8 ขวบ ก็เท่ากับว่า เออ โห ห่างกับลูกคนโตแค่กี่ปีเองอะ
12 ปี
ไม่ ลูกคนโตตอนเนี้ย12
ก็
ขวบเพราะเขาอายุ 24ห่างกัน4
สี่
ปี
4 ปี
อ๋อ4 ปีก็มีลูกคนที่สองอ่ะ
คือเป็นคุณแม่ตั้งแต่อายุ12 ประทาน่โทษ
ใช
ผมกับภรรยาเนี่ย ห่างกัน15 ปีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตามมาตราส่วนเนี่ยผมสามารถจะมี
อ๋อ เป็น
สามารถ
เป็นพ่อ
เป็น
ภรรยาได้แล้ว
ได้แล้วใช่
ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
หนัก
<laughs> แล้ว
แล้วมีอะไรไหม
การทำงานของเขาที่คาสิโนเนี่ยค่ะก็จะมีหน้าที่ในการ entertain แขกแล้วก็เชียร์เครื่องดื่มประมาณนี้
อืม โอเค อันนั้นก็เป็นหน้าที่อาชีพไป
แล้วก็เคยแต่งงานแล้วแต่เลิกกับสามี
โอ้แล้วแต่งสามีกี่คน
อันนี้ด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่ทราบนะคะ
สามีกี่คน
สามีย้ายไปสมุยส่วนสามีอีกคนหนึ่งเท่ากับมีสามีคนที่สอง
อืมอืม อืม
ตอนนี้ ติดคุกอยู่เพราะว่าเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดเมื่อปีที่แล้วนี้ค่ะ
อืม อืมอืม
ค่ะ
แล้วก็
ส่วนความรักครั้งล่าสุด
อืม
ก็เพิ่งจะเลิกลากันไปเมื่อประมาณ 21 พฤษภาที่ผ่านมานี้เองค่ะ
อืมอืม
เพราะว่าฝ่ายชายจับได้ว่าเขาคบคนอื่นด้วย
อืมอืม
อันนี้มันประวัตินะอ้าวมีข้อสุดท้ายค่ะสุภะ
ว่าไง
ข้อนี้ดีค่ะ
เขาว่าไง
ปัจจุบันกำลังสร้างบ้านใหม่ให้แม่ค่ะ
อืมอืม
อันนี้เป็นข้อดีข้อเดียวจาก
คือ ไม่
list นี้
คือที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยรู้สึกว่าอันนี้จะดีที่สุดแหละนะฮะที่เป็นประวัติในเชิงที่ดีที่สุดเอามีรูปไหมมีรูปไหมใครคุยรูปมาหน่อยดิ
รูป
เดี๋ยวเราจะได้เอา
รูปเอารูปที่มันมีคน ไอ้นั่นไว้ตอนนี้เดี๋ยวนะ
อะไรไอ้นั่นคืออะไรฮะ
ทำแต่งภาพเขียน
อ่า อ๋อ
นี้นิดนึง
อ๋อโอเคโอเคให้ดู
นี่ เขียนไหมเอ่ย
เนี่ยอันนี้รูปไอ้รูป จอไอ้อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
มันอ่านไม่ชัดเนาะ
นะเห็นไหม
พอจะอ่านออกไหมเอ่ย
อันนี้สวยนะอันนี้สวย คือกรณีนี้เขาเรียกว่าสวยค่าสวย
อ่าใช่สวยค่ะ
สวยค่าสวย แต่ว่าทีนี้เนี่ยไอ้สิ่งที่เราจะมาตรวจสอบหรือว่ามาเช็คดูดวงชะตาแล้วก็มีคำถามหลายๆคำถามซึ่ง หลายๆคนก็อยากจะรู้นะครับซึ่งบางทีเราก็อาจจะ คุยกันในแบบอื่นเนี่ยลำบากก็ต้องใช้วิธีการทางดวงชะตาในการพยากรณ์เพราะว่าบางอย่างเราก็ไม่รู้จริงๆนะ
อืม
อ่ะแต่ว่าทีนี้ในการพยากรณ์ของเราเนี่ยเราใช้ทั้งวันเดือนปีเกิดที่ไปค้นมาได้
ใช
นะ
่
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เรามาใช้ก็คือเรื่องของบัตรประชาชน
บัตรประชาชนใช่
เลขบัตรประชาชนนี้สามารถเอามาทำนายดวงได้นะฮะ ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวผมก็จะ คุยดวงให้นะครับแล้วก็ดูซิว่าเป็นยังไงอ้าวถามมาอยากจะรู้เรื่องอะไร
เริ่มต้นมาเลย
ถือไมค์ให้ผม
ดูพื้นดวงค่ะ
พื้นดวงใช่ไหม พื้นดวงในทางโหราศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่า เป็นคนที่ ดาวพฤหัสในสัปดีซึ่งอยู่ในดวงชะตาเนี่ยนะอยู่ในตำแหน่งที่ไม่มั่นคงดาวพฤหัสบดีเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคุณธรรมศีลธรรมใช่ใช่ต่างๆไม่ค่อยดีแล้วก็จุดที่เราวางลัคนาไว้นี่นะครับนะ
คุณธรรมความดีงาม
เขาก็บอกว่าเป็นจุดที่จะทำให้เจ้าชะตานั้นนะฮะ มักที่จะต้องไปอยู่ในที่ไกลหรือไปอยู่ห่างจากที่เกิดนะแล้วก็ข้อสำคัญก็คือจุดตำแหน่งนี้มันเป็นจุดตำแหน่งที่บอกถึง อาการมรณะหรืออาการที่เสียชีวิตได้นะ เขาบอกว่าอาการของการเสียชีวิตเนี่ยเป็นการเสียชีวิตในรูปแบบกระทันหันอันนี้คือหมายถึงดวงของเปรี้ยวนะไม่ใช่ดวงของแอม
อืม อืม เดี๋ยวนะคะเสียชีวิตกระทันหันนี่หมายถึงยังไงคือ
คือมีโอกาสที่จะเสียชีวิตก่อนวัยอันควร นะ
โอ้
นะ ประมาณนี้แหละ
ก่อนวัยอันควรก็
อันนี้คือดวงอันนี้คือดวงทีนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอยู่แค่นั้นมันก็ไปดูในดวงของบัตรประชาชนเนี่ยนะฮะ
แสดงว่า อืม ค่ะ
อย่างบัตรประชาชนเนี่ยนะครับเราสามารถเขียนออกมาเป็นดวงได้นะฮะเขียนออกมาเป็นดวงได้ บัตรประชาชนนี่เขาบอกว่าดวงชะตาเนี่ย <coughs> จะมีลักษณะของการหักเหในชีวิตค่อนข้างสูง แล้วก็ข้อสำคัญก็คือว่ามีดาวมรณะกุม
อืม
อีกแล้ว
หมายถึงว่ากลุ่มในจุดเกิด
จุ
จุด
ดที่เรียกว่าตนุเศษหรือว่าจุดที่เป็นเครื่องหมายบวกนะ
จุดชายใช่ไหมคะ อ๋อ
ซึ่งก็หมายถึงการเสียชีวิตเช่นเดียวกัน นะเสียชีวิตในรูปแบบของการเสียชีวิตแบบกระทันหันเช่นเดียวกันนะอันนี้คือพื้นดวงนะ
อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าอะไรนะ
อืม
คือเราว่ากันลักษณะของดวงชะตาเท่านั้นนะที่เราอ่านได้นะครับนะส่วนดวงชะตาในแง่มุมอื่นนะฮะ เป็นคนที่สามารถที่จะหาเงินได้อย่างง่ายดายโดยวิธีที่ เรียกว่า ใช้วิธีคือหนึ่งหาได้จากต่างประเทศนะในสถานที่ที่เร้นลับก็คืออย่างที่ประวัติก็บอกมาใช่ไหม
ก็คือบอลคาสิโน
อยู่ที่ไหน บ่อนคาสิโนอะไรต่างๆประมาณนี้อันนี้คือ แล้วก็ <coughs> เขาบอกว่า ดวงชะตาเนี่ยนะฮะมีเงินเท่าไหร่นะครับจะต้องให้คนอื่นหมด
ให้คนอื่นนี่หมายถึงครอบครัวหรือว่าให้ใครคะ
ครอบครัวด้วยแล้วก็อาจจะเป็นส่วนใหญ่มักจะเป็นคนที่ใกล้ชิดสนิทสนม ประมาณนี้นะฮะ
ถ้าอย่างนั้นจะหมายความว่าเขากตัญญูได้ไหมกตัญญูกับครอบครัว
ก็ได้อาจจะให้ทั้งสามีก็ได้ให้ทั้งลูกให้ทั้ง
อืม
ครอบครัวอะไรต่างๆก็ได้หรือพี่สาวอะไรต่างๆได้ทั้งสิ้นนะอันนี้คือดวงของเขาเป็นอย่างนั้นนะ แล้วก็ในเรื่องของ เรียกว่าอุปนิสัยใจคอหรืออะไรต่างๆนะครับ นะในดวงบัตรประชาชนเนี่ยเขาบอกว่า มีราหูกลุ่ม นะราหูคืออารมณ์ฉุนเฉียวร้อนแรงนะครับ
อืม
นะ
กุมอยู่ที่จุดของความเป็นจิตใจของเขา
จิตใจก็คือตนุเศษนั่นเองนะครับ
แล้วจิตใจเขาเป็นลักษณะแบบไหนคะ
ก็ประมาณนี้แหละก็คืออาจจะอารมณ์ฉุนเฉียวรุนแรงแต่ในทางวันเดือนปีเกิดเขาบอกว่า ตนุเศษหรือจิตใจเนี่ยนะครับมีดาวเป็นดาวที่เรียกว่าอยู่ในภพที่อริ อริก็คือว่ามักจะเป็นจิตใจที่ชอบการต่อสู้ เพราะอริแปลว่าต่อสู้นะ
อืม อืม
เพราะนั้นเนี่ยดวงเขาเนี่ยเท่าที่ดูจากประวัติมันก็สอดคล้องอยู่เพราะว่าเขาเองเนี่ย รู้สึกว่า นะไล่
สายบู๊สายโหดอือฮะตั้งแต่สมัยเรียน
สายบู๊ สายบู๊ ตั้งแต่สมัยเรียนแล้วอะไรประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็คือดวงของเขา นะทีนี้เนี่ย ถ้าเป็นเรื่องราวของเพื่อนฝูงซึ่งอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าที่เสียที่ก่อเหตุการณ์เนี่ยนะเป็นการก่อเหตุการณ์ที่ เรียกว่าฆ่าเพื่อนนะ
มีแล้วก็มีเพื่อนร่วมด้วย
เพื่อนร่วมอุดมการณ์ด้วย
เพื่อนร่วมอุดมการณ์
ในดวงโหราศาสตร์นะฮะที่เป็นวันเดือนปีเกิดเนี่ยเขาบอกว่า นะฮะเพื่อนฝูงจะก่อปัญหา
อืม
เพื่อนฝูงก่อปัญหานะครับนะแล้วก็ไม่ยอมเพื่อนนะประมาณนั้นนะส่วนในเนี้ยเขาบอกว่าดวงของเขาเนี่ยในทางบัตรประชาชนเนี่ยเพื่อนฝูงดาวเพื่อนฝูงอยู่ในภพ มรณะ
โหหมายถึงว่า
คือเพื่อนตาย เพื่อนตาย
เพื่อน เพื่อนเพื่อนของเขาตาย
เพื่อนใจประมาณนั้น มันแปลว่าเพื่อนตายคือศาสตร์ชะมรณะคือเพื่อนตาย
ไม่ใช่เพื่อนที่ตายแทนกันได้ไม่ใช่เพื่อนรักที่ตายแทนได้นะ
ไม่ใช่ คืออันนี้เราก็ไม่รู้นะว่าอะไรเป็นอะไรนะก็คือเพื่อนตายนะก็คือพูดง่ายๆคือเพื่อนไม่ดีอะนะได้เพื่อนที่อาจจะมีปัญหาอยู่บ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ อืม
ก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับถ้าสมมุติว่า ชีวิตในช่วงระยะเวลานี้หลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่า มันจะเป็นยังไงต่อหลังจากที่ก่อเหตุก่อคดีมาแล้วนะ
อืม
ในดวงเนี่ยแต่อีกนิดนึงที่อยากจะบอกในดวงเนี่ยนะฮะเป็นดวงของคนที่ ถ้าถามว่าหน้าตาเป็นยังไงบ้าง
อืม
คนสวยนะ
อืม
ใช้ได้นะคนสวย
เรื่องสวยนั้นก็รู้รับรู้ได้ว่าสวยอะค่ะแต่ว่า
ในดวงเขาก็บอก
นี้ คืออยากรู้ว่าจริงๆเขาโหดจริงๆไหมเพราะว่าในเหตุการณ์ภาพข่าวต่างๆเนี่ยพี่สาวเขาก็จะออกมาพูดว่าแบบเออน้องบันดาลโทสะนะอะไรเงี้ย แต่ดูจากข่าวเนี่ย
ก็คือจากดวงเนี้ยนะ
ค่ะ
ดวงที่ให้ดูเนี่ย
ค่ะ
ดาวตนุเศษคือดาวจิตใจอยู่ร่วมราหูยังไงก็เป็นคนฉุนเฉียวง่ายฉุนเฉียวง่ายก็คือบางครั้งเนี่ยถ้าเจออะไรที่มันรุนแรงขึ้นมานะครับไอ้เรื่องโหดเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับโหดแน่ๆนะ
อื มโหดมากด้วย
แต่ถ้าสมมติบทจะใจดีนะ ดวงเนี้ยถ้าบทจะใจดีคือใจดีจริงๆนะ
อ๋อ
ใจดีจริงๆแต่ว่าก็อย่าให้อารมณ์เสียขึ้นมานะก็จะอาจจะกลายเป็นใจร้ายขึ้นมาก็ได้นะฮะ
อืม โอ้ ก็เป็นคนอารมณ์ต่างขั้วเลย
ใช่ใช่นะอันนี้คือพื้นดวงคร่าวๆก็แล้วกันนะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยสิ่งที่อยากจะรู้มีอะไรไหม
คือเหมือนว่าสาเหตุที่แท้จริงที่ เขาต้องฆ่า ฆ่าแอมเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรอะคะ
ผมต้องดูวัน เขาเรียกว่าอะไรวันเดือนปีเกิดจรนะ
อืม
ของเขาซะก่อนนะดวงนี้เขาบอกว่าอายุ24นะฮะ อายุ24เนี่ยนะฮะ จะมีลักษณะของ ความหักเหรุนแรงนะครับ ของตัวเองนะครับซึ่ง บางครั้งบางคราวมันเกิดขึ้นมาโดยที่ไม่ทราบสาเหตุนะฮะจากดวงชะตาที่เห็นนี้นะฮะในช่วงอายุ24ปีนะครับแล้วก็ข้อสำคัญก็คือ
อืม
ในอีกดวงหนึ่งที่เราถอดออกมาได้เนี่ยเขาบอกว่า ในอายุ คือดูเดิมทีเนี่ยเป็นคนที่ ออกจะอารมณ์เปลี่ยนแปลงรุนแรงอยู่แล้วแต่อายุ24เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงของอารมณ์เพราะว่ามันมีดาวอังคารเข้ามาเกี่ยวข้องนะพอมีดาวอังคารเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยเดิมทีก็เป็นราหู
อืม อ๋อเจออังคารเข้าไปอีกราหูอังคารเกิดอะไรขึ้น
ราหูอังคารก็คือเป็นดาวธาตุลมซึ่งก็หมายถึง
อืม
อารมณ์สวิงจะเยอะกว่า
เหมือนพายุ
เหมือนพายุนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
คล้ายๆพายุงวงช้างที่พัดใช่ไหมคะ
พายุงวงชาติอะไรก็ว่ากันไปใช่ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าพออายุเนี่ยจะเป็นอายุที่ค่อนข้างจะอารมณ์แรงเป็นพิเศษนะ
อืม
แต่ที่น่าห่วงก็คือว่าเห็นจากดวงที่เราได้มีการผูกออกมาแล้วนี่นะครับนะ ใน คือดวงสองแบบจะบอกคล้ายๆกันอย่างหนึ่ง นะ คือดวงแบบหนึ่งเขาบอกว่าอายุ25ไม่ดี อีกดวงบอกว่า24ก็ไม่ดีละ
อืม ไม่ดีนี่มันไม่ดีขนาดไหนอะคะ
ดวงตกมรณะ
ตกมรณะ
มรณะแปลว่าตาย ห่าง
อ่า
ต่างแยก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาลุ้นกันว่ามรณะในที่นี้มันแปลว่าอะไร นะตายห่างหรือต่างแยกนะครับอันนี้ก็ว่ากันไปตามหลักตามเกณฑ์นะ
อืม
นะซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็ต้องดูกันต่อไปว่าจริงๆเป็นยังไงบ้างนะ ทีนี้เนี่ยมันมีอะไรอยากจะถามผมอีกไหม
คือแบบว่าจากเหตุที่เมื่อกี้ค่ะคืออยากจะรู้ว่าเขาอะ ก่อเหตุแล้วคือมันจะมีภาพที่แบบว่าเอามาโพสต์ว่า
อืมอืม
ไปทานอาหารไป
อืมอืม
เที่ยวไปทำบุญ
อืม
ก็เลย
แต่ดวงนี้
ก็เลยรู้สึกงง
มีมุมข
ก็เลยรู้สึกงงง
องคนที่ใจบุญนะ มีมุมของคนที่ใจบุญอยู่นะ
อืม เออ ก็เลยงงในพฤติกรรมว่าแบบจริงๆเนี่ยเขาว่ารู้สึกสำนึก
มี
ในสิ่งที่ตัวเองทำหรือเปล่า
คือเท่าที่เห็นจากดวงชะตาเนี่ยนะ ถามว่าสำนึกไหมสำนึก
อืม
แต่มันไม่ได้หมายความว่านะคือคนเราเนี่ยบอกไว้ก่อนนะอันนี้อาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับดวงแต่มันทุกคนแหละถ้าทำผิดมันต้องคิดอยู่แล้วว่าตัวเองทำผิด แต่ประเด็นสำคัญก็คือว่า
อืม
ช่วงที่ ขึ้นของมันขึ้นนะ ใครเนี่ยจะสามารถจะระงับสิ่งเหล่านี้ได้มากกว่ากัน
อืม
ทีนี้เปรี้ยวเนี่ยเป็นคนที่ คือทำไงอ่ะถ้าก็ทำไปแล้วอ่ะใช่ไหม
อืม
พอทำไปแล้วปั๊บเนี่ยนะของมันขึ้นไปแล้วแล้วขึ้นแรงด้วยก็จะให้ทำไงอ่ะใช่ไหมก็มันทำไปแล้วอ่ะ
ทำไปแล้ว
นางก็เลยจำเป็นจะต้องไปหาอะไรที่มันเป็นการผ่อนคลายหรือคลายเครียดนะ
อืม
อันนี้คือลักษณะของสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะตามลักษณะของดวงชะตาที่บอกมาเพราะว่า ราหูอย่างที่บอกนะฮะมันเป็นดาวที่ เกี่ยวกับความอารมณ์ฉุนเฉียวขึ้นง่ายลงง่ายนะ
อืม
ตอนนั้นขึ้นอ่ะแล้วไงต่อ
ขึ้นสุดด้วย
สุดแล้วสุดยังไงต่อก็ต้องลงใช่ไหมลงก็ต้องลงง่ายลงชิวไป
อื
นะ
ม
ลงชิวไปแต่ถามว่าสำนึกอะไรต่างๆไหมอันนี้ผมคงจะบอกว่าไม่สำนึกไม่ได้เพราะทุกคนเนี่ยมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วทำผิดมันก็ต้องคิดนะ แต่ต้องอธิบายว่าอธิบายในเชิงดวงดาวว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไงในเชิงดวงดาวนะครับผม ทีนี้เนี่ยอาจจะมีการถามกันนะผมขออนุญาตลุยเลยแล้วกัน
อ่าได้ค่ะ
ถามกันว่าตอนนี้อยู่ไหน
<laughs> แน่นอนอันนี้มีแต่คนอยากรู้
อยู่
คือคิดว่าอยู่พม่า แต่ว่า
คือเอางี้มีอยู่สองกรณี กรณีที่หนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่า นางไปไหนไม่รู้แต่เดี๋ยวนางก็กลับ
อยู่ดีๆก็เดินกลับมาเองเลยเหรอคะ
อาจจะเดินกลับไปเองก็ได้นะ
อืม
เดินกลับมาเองอาจจะคือในดวงที่เราเห็นนะเขาบอกว่า ในช่วงระยะเวลา 24-25 เนี่ยลงปุตตะมรณะแล้วก็ลงพันธุมรณะแปลว่า กลับมาที่บ้านมาหาลูก
กลับบ้าน
แล้ว
อืม
ก็มีปัญหา
อืม อ่าแล้วลงมรณะนี่หมายถึงว่าจะโดนจับ
ก็ไม่รู้ยังไงไม่รู้นะมรณะคำว่ามรณะมันก็น่าเกลียดละนะฟังดูแล้วก็แบบไม่อยากที่จะฟังต่อแล้วนะอีกอันนึงที่สำคัญก็คือว่าแล้วตอนนี้ใครเป็นอะไรยังไงอยู่ในดวงเขาก็บอกว่า ตอนนี้นี่นะครับอยู่กับคนที่ มีอิทธิพลเกื้อหนุนนะ
อืม
อิทธิพลเกื้อหนุนนะ เกื้อหนุนเธอแหละ
หมายถึงว่าอาจจะมีส่วนที่ทำให้หลบหนีได้ถึงทุกวันนี้
ให้ที่พักที่พิงหรืออะไรต่างๆเป็นคนที่มีอิทธิพลด้วยอิทธิพลก็แปลว่า คือที่บอกว่าจะตามเก็บผมว่าไม่ใช่อ่ะ
อืม
เขาต้องเลี้ยงไว้ใช่ไหมเลี้ยงไว้ คือถามว่าจะปิดปากไปทำไมก็เพราะว่าไอ้คนประเภทนี้มันก็รู้ๆกันอยู่ไม่ต้องปิดปากหรอก
อืม
ไม่ปิดปากทำไมสมมุติว่าเป็นคนที่แบบมีชื่อเสียงในสังคมใช่ไหมสมมุติว่านายกแบบใหญ่มากโตมากเป็นอาจจะเป็นข้าราชการเป็นเศรษฐีเป็นอะไรต่างๆเขาพวกนี้ก็ไม่รู้อยู่แล้วเปรี้ยวมันก็ไม่รู้อยู่แล้ว
อ๋อหมายถึงว่า
ใช่ไหม
หัวใหญ่จริงๆอ่ะไม่มีทางรู้หรอกว่าคือใคร
ไม่รู้ไม่มีทางรู้
อย่างนี้
แล้วก็ถ้าสมมติไอ้คนที่มันสนับสนุนเนี่ยเป็นคนนอกประเทศ
โอ้ยงั้นก็ยิ่งเข้าไปใหญ่
อาจจะมีเป็น ไม่ใช่เป็นกองกำลังที่อยู่ นอกตะเข็บชายแดนรู้แล้วทำอะไรได้
อ๋อเราก็ไม่สามารถไปทำอะไรเขาได้อยู่แล้วเพราะมันอยู่นอกประเทศ
เพราะนั้นเนี่ยจะเก็บจะเกิดอะไรไม่มีผลเลยใช่ไหม
อืม
ไม่มีประโยชน์เลยสำหรับการเก็บเปรี้ยวนะเพราะฉะนั้นถ้าจะเปรี้ยวจะโดนเนี่ยมันไม่ได้โดนเก็บหรอกครับมันก็โดนเนี่ยโดนจับ
โดนจับ
โดนจับหรือโดนอะไรต่างๆสักอย่างนึงแหละแต่ว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวกับการฆ่าปิดปากแน่นอนเพราะว่า จากดวงชะตาเขาก็บอกว่า มีการให้ที่พักพิงนะจากผู้มีอิทธิพลนะ
อืม
ในเรื่องพวกนี้นะซึ่งเป็นแก๊งซึ่งตำรวจก็ต้องตามมาต่อไปซึ่งเราก็ไม่รู้แต่ในดวงเขาบอก
แต่มันก็เป็นไปได้นะคะเพราะว่าสมัยก่อนเขาก็ทำงานคาสิโนไงทำงานนอกประเทศ
เป็นไปได้
ก็ต้องมีเครือข่ายมีคนที่สนับสนุนอยู่
เขาอาจจะรู้ ใช่ซึ่งตรงนี้เนี่ย ใครบอกว่าจะต้องโดนเก็บไปแน่ผมเท่าที่ผมดูไม่ใช่อ่ะเก็บไปทำไมมีประโยชน์ไหม เสียกระสุนเปล่าๆเพิ่มคดีให้เปล่าๆใช่ไหม ใช่ไหมเพราะว่ามันไม่น่าจะโดนแต่มันจะโดนในเรื่องอื่น
อืม
โดนในเรื่องอื่นแต่ชะตาเขาไม่ค่อยจะดีนะแต่ทีนี้เนี่ยประเด็นสำคัญก็คือว่าสมมุติว่าโดนเข้ามาในประเทศนะแล้วก็โดนจับ นะ แล้วก็โดนตัดสินประหารชีวิตสมมติ คำว่าตัดสินประหารชีวิตมันเข้าข่ายมรณะทั้งที่อาจจะยังไม่ตายจริง
อ๋อ
ตามกฎหมายเมืองไทย ตามหลักก็ถือว่าได้ชื่อว่าประหารมรณะ
ได้ชื่อว่ามรณะ แล้ว
ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือหลักเกณฑ์ทางโหราศาสตร์อย่าไปคิดมากไม่ได้ว่าเราเชียร์เขาหรืออะไรต่างๆไม่ใช่
อ๋อ
อันนี้ว่าไปตามหลักตามเกณฑ์ตามหลักวิชา
ตามวิชาการ
ตามวิชานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะ
แล้วเราสุภาคิดว่าเขาจะโทษของเขาเนี่ยจะแรงขนาดถึงขนาดไหนอะคะ
โอ้ยังไงก็ยาวนะ
ถึงจะถึงไหม ยาวเหรอ
คือดวงนี้เป็นดวงที่หนึ่งถ้าไม่ตายในคุกก็
อ๋อ
อะไรสักอย่างนี่แหละที่จะต้อง คือไม่ใช่ดวงที่ดีนักนะสำหรับของเจ้าของดวงชะตานี้ก็คือ
อืม
น้องเปรี้ยวนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะ
อืม
ว่าไงต่อ
แล้วทีนี้ในเมื่อเขามีมันพัวพันเรื่องยาเสพติดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
จริงๆแล้วเขาก็เป็นคนค้าเลยไหมคือตามดวงมันบอกได้เลยไหมว่าเขาเป็นคนค้าหรือแค่เสพ
ใช่ อ๋อ ไม่คือบอกว่าได้เงินมาจากสิ่งที่ไม่ดีเฉยๆดวงไม่ได้บอกว่าเป็นคนค้ายาเสพติด
อืม
นะได้เงินมาจากสิ่งที่ไม่ดีไม่งามนะเพราะฉะนั้นเนี่ย คือพอดวงบอกแค่นี้เนี่ย เราก็ไม่อาจหาร
อืม
นะเพราะว่าคนที่เกิดในวันที่1พฤษภาคมเนี่ย2536ซึ่งเป็นวันเกิดของเขาเนี่ย มีจำนวนมาก
อืม
นะพอมีจำนวนมากปั๊บเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่ทุกคนจะต้องค้ายาหมด
อืม
นะแต่ได้เงินจากสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย
ดี
มันไม่ได้มีเฉพาะในเรื่องของสิ่งที่เลวร้ายเสมอไป หมอก็ได้เงินจากสิ่งที่ไม่ดี
อืมใช่เพราะว่ารักษาคนไข้
นะอย่างผมก็ได้เงินจากสิ่งที่ไม่ดีเพราะว่าคนที่มีปัญหา
อ่ามีปัญหาเข้ามาหา
ค่อยมาหาผม
อืม
ใช่ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ตีความได้หลากหลายนะแต่เผอิญว่าเปรี้ยวเนี่ยเขาไปออกลูกนี้ไง
อืม
สิ่งที่ไม่ดีของเขาก็คือเรื่องนี้ไง
เรื่องอืม
เรื่องนี้ไงเรื่องขายยาค้าอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะ
อืม
นะมีอะไรไหม อ๋อลืม
ประมาณนั้น
หาย
ก็ตอบหมดแล้ว
ตอบหมดแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเหตุการณ์มันจะเป็นอย่างไรต่อไป ก็น่าสนใจทีนี้ถามระยะเวลาบ้างนะครับที่ควรจะเกิดขึ้น
อ๋อใช่ระยะเวลา
ตอนนี้เป็นระยะเวลาที่ดาวอังคารอยู่ที่ราศีเมถุนนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ดาวอังคารดาวอะไรวะ
ดาวพุธ
ดาวพุธอยู่พฤษภนะ ดาวอังคารอยู่เมถุนนะ
อ่าอ๋อค่ะ
อังคารเมถุนพุธพฤษภนะ ถ้าสมมุติว่าจะจับตัวให้ได้ นะต้องจับตัวให้ได้ภายในกลางเดือน
หมายถึงกลางเดือนนี้
13 มิถุนา
นี่อีกกี่วันนะคะเนี่ย
อีกไม่กี่วัน
นี่วันที
ถ้า 13 มิถุนาจับไม่ได้นั่นก็คือยาว
่สองแล้วนะ โห ยาวหมายถึงเขาจะหลบหนีได้นานเลยไหมคะ
แล้วก็มารออีกทีหนึ่งก็คือช่วงที่ดาว <coughs> อังคารยกนะครับในโอ้ยนู่นน่ะปลายกรกฎาคมเขาอาจจะกลับบ้าน
อืม ถ้าดูทรงแล้วน่าจะเหมือนรอให้เรื่องซาลงไหมอ่ะ
รอให้เรื่องซาลงแล้วก็กลับบ้านนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
พอกลับบ้านตอนนั้นแหละครับอาจจะเป็น จุดที่ทำให้เราแบบบางทีเราก็ลืมไปแล้วนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นพอจับได้ทีเราก็มีความเอ้ยจำได้แล้วโอ้นี่ ที่เขาเลื่อยดิใช่ไหมอะไรประมาณนี้จับได้แล้วอะไรประมาณนี้นะแต่คงจะไม่ได้ช่วงนี้แหละนะช่วงนี้
อืม
ยังไงก็จับไม่ได้นะจับไม่ได้ นะ ยิ่งหลัง13มิถุนายิ่งจับยากเลย
นี้ตำรวจเสียกำลังใจนะ
คือมันจับยังไงอ่ะ <laughs> ถ้าเขาไม่มาให้จับจะจับยังไงอ่ะใช่ไหม เราจะไปไล่เราจะมีงบประมาณไล่ล่าไปถึงต่างประเทศแบบในหนังหรือเปล่า
โอ้มีข่าวแว่วว่าไปอยู่กับมูเซอร์อีก
นั่นน่ะสิ
ยิ่งยากเข้าไปใหญ่
แต่ก็เป็นไปได้เพราะว่าในดวงเขาบอกว่าอยู่กับผู้ซึ่งมีอิทธิพล นะแล้วก็มี power ทางด้านนี้ซึ่งก็มีก็มูเซอร์ก็มีส่วนเป็นไปได้นะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามูเซอร์เนี่ยเป็นกำลังกองกำลังอะไรประเภทไหนยังไงเราก็ไม่รู้หรืออาจจะไปอยู่กับไอซิสก็ได้นะฮะ
ฮะ อ๋อเกี่ยวอะไรกับระเบิดยังไปไอ้ที่ส่งมาทางไอ้นั่นไหม
ไม่รู้อะ อาจจะไปอยู่กับไอซิสก็ได้มีอิทธิพลป่ะล่ะ <laughs> ถ้าไปอยู่กับไอซิสก็ไม่เลวเนาะ
อุ้ย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวกลับมาพร้อมระเบิด
ใช่ <laughs> ไม่ดีไม่ดีอ่ะตอนนี้เราก็อยู่ในจุดที่พอคุยกันพอสมควรนะครับก็ โฮโลอินเทรนด์นะครับเอาเรื่องที่เป็นอินเทรนด์ อยู่ในกระแสมาคุยในเชิงโหราศาสตร์เพราะฉะนั้น นะเรื่องของเปรี้ยวฆ่าหั่นศพนะครับเราก็คงจะคุยกันแบบเพียงเท่านี้นะครับมีอะไรติชมแล้วก็บอกกันได้นะครับว่ากระแสอะไรที่อยากจะให้โฮโลอินเทรนด์เอามาพูดคุยในเชิงดวงชะตาสามารถบอกกันได้นะครับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ